วันนี้เราได้ปลากดน้ำก่อยมาครับ พอดีตั้มปลาเล็กเขาไปตกมาหลายวันแล้ว มาใส่ช่องฟิตไว้ ดู ตัวมันจะออกเป็นลักษณะเนี้ยปลากดก็น้ำก่อยก็คือปลาสองน้ำครับ น้ำทะเลกับน้ำจืด มันบรรจบกันอยู่ตรงปากน้ำระยองนี่ตั้มปลาเล็กเขาไปตกมาได้4ตัว วันนี้เราจะมาปิ้งนะ ผมไม่รู้จะทำเมนูอะไรอร่อย เมื่อหลายปีก่อนผมไปตกได้ แต่เล่าให้ฟัง <laughs> ตกได้มา4ตัวเหมือนกัน แล้วหิวข้าวมาก แล้วก็มาต้มยำใส่หม้อหุงข้าวเนี่ย ต้มเสร็จตักข้าวใส่ปากเท่านั้น โอ้โห มันคาวจนแบบ โอ้โห เราทำไม่เป็นหรือเปล่า มีคนที่เขาบอกว่าทำ แกงป่าอร่อยนะ ไม่เคยทำ วันนี้ไม่ต้มละ วันนี้ขอปิ้งเอาดีกว่า <laughs> เดี๋ยวกินไม่ได้ คาวจน โอ้โห วันนั้นต้องไป จบที่มาม่าเลย <laughs> โอ้ใส่เกลือ ใส่เกลือเยอะๆเลย กลัวมันคาว ไม่ เราใส่เยอะๆอย่างนี้หมักไปสักพักเราก็มาล้างออกเอาดีกว่า <laughs> ใส่ดู เดี๋ยวเรามาล้างน้ำเกลืออีกทีหนึ่ง เดี๋ยวกลัวมันคาวไง ก็เลยต้องทำอย่างนี้ นี่เราล้างน้ำเกลือออกแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ผงชูรส นี่ เพิ่มอรรถรสอีกสักนิดหนึ่ง <laughs> ไม่รู้รสชาติจะออกมายังไงนะ ใส่ไปก่อน ใส่หลายแซ่บหลายครับว่า <laughs> ก็มาคลุกเคล้าให้มันเข้าเกลือ นี่ ทำกินครั้งแรกนะ ออกมาจะเป็นยังไงไม่รู้ ต้องอร่อย <laughs> นะลงเตากันได้แล้ว นี่เตาไฟน้อยๆของเรา พร้อม ใส่ไปเลย เอาแบบไม่ไหม้หรือเปล่า <laughs> เรียงไปเลย นี่4ตัว เรียงแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่งเฮ้ย ดูคอยดูว่ารสชาติจะออกมายังไง โอ้ไม่ใช่ หน้าตาจะออกมายังไง ไป ได้เรื่องไหมน้อ ทำไมหนังมันหลุดๆยังไงไม่รู้ <laughs> สีสันจะออกมายังไงนี่ พอจะได้เรื่องมั้งไหม น้ำมันเยิ้มเลยนะ <laughs> ฟุบ เฮ้ย ว้าย เฮ้ย เอาได้ สีสัน พอตัว <laughs> อย่าไปมองที่เหล็กย่างนะ ให้มองที่ตัวปลา <laughs> <laughs> เพราะเหล็กย่างของเราเก่าแก่เหลือเกิน <laughs> ดูหน้าตาได้อยู่ดู หน้าตาน่ากินอยู่นะไหนลองชิมดูรสชาติดิ ลองตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า แห้งๆนี่ นี่แหละ อุ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวเราลองชิมดูนี่ลองชิมดูนะ เนื้อจะร้อนออกมายังไง ปิ้งปลากด หอม หอมแบบปลา คล้ายๆเนื้อคล้ายๆเนื้อปลาทูกินมานะ รสชาติพอดี ได้อยู่ได้อยู่ โอเค แจ่ม ถ้าทำอย่างนี้ได้กินได้อยู่ <laughs> เยี่ยมผ่าน